เอาละครับกับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับอีเวนต์น้ำผึ้งนะครับเป็นอีเวนต์ใหม่ตัวอีเวนต์นี้นะครับมันจะมีตัวผึ้งนะครับจากรังนะครับบินมาตอมที่ผลไม้เรานะครับแล้วมันจะขึ้นแบบเมื่อกี้นะครับว่ามันได้เปลี่ยนผลไม้ของเรานั้นให้ติดน้ำผึ้งไปแล้ว หน้าตาของผลไม้ติดน้ำผึ้งก็จะประมาณนี้นะครับ
Okay.
เมื่อเราได้ผลไม้ที่มันติดสถานะ pollinate นะครับให้เรามาคุยกับ NPC ตรงนี้นะครับเป็นการใส่เข้าไปในเครื่องป่นนะครับผม จะใช้ทั้งหมดด้วยกันครับ10 กิโลด้วยกัน นะครับเพื่อได้ 10 กิโลแล้วมันจะทำการปั่นเป็นน้ำผึ้งให้เราแล้วเราก็จะได้น้ำผึ้งมานะถามว่าน้ำผึ้งนั้นทำอะไรได้ครับทำได้ 2 อย่าง 1 ต้องการจะ trade น้ำผึ้งกับมัน ไอเทมนะครับก็จะมีพวกนี้เป็นต้นไป และสำหรับอย่างที่2นะครับสามารถที่จะมา trade กับคุณหมีตรงนี้ได้นะครับ โดยการที่เราจะต้องมีน้ำผึ้งตรงนี้ แล้วก็มีตัวผลไม้ที่มันต้องการตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะได้ไอเทมที่มันขึ้นไว้นะครับเข้าตัวแล้วนี้ปะ นี่ได้ไปแล้วมาเริ่มเลย และนี่ก็คือทั้งหมดของอีเวนต์น้ำผึ้ง
Y R N. I'm in love with Benjamin Franklin. I got that white like Pee Wee Herman. Got green like Kermit. My bitch from Germany. She loyal. She serving. I put her on the block and she.